ชามนี้จะเป็นเทโพหมูสามชั้นนะคะ ง่ายมาก ก็วิธีทำของเราก็สุดง่ายสุดง่ายเลย ก็เอากับหัวกะทินะลงผัดกับพริกแกงนะคะ เสร็จแล้วพอผัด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 พอหอมไม่ต้องถึงกระแตกมันนะ เอาแค่พอละลายพอหอมแล้วเนี่ย เราก็จะใส่หมูสามชั้นลงผัดนะคะ ให้พริกแกงซึมเข้าเนื้อหมูสามชั้น เติมน้ำตาลปี๊บนะ แล้วก็อย่าเพิ่งเติมน้ำปลาเติมน้ำตาลปี๊บแล้วก็ใส่เสร็จเราก็จะใส่หางกะทิลงไป พอน้ำเริ่มเดือดปุ๊บ ก็จะใส่ผักบุ้งนะคะ กับมะกรูดทั้งลูกเลยผ่าครึ่งแกะเม็ดออกนะ พอสักพักหนึ่งปุ๊บเราก็ชิมรสเติมน้ำมะขามเปียกนะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูด เสร็จแล้วง่ายมากๆ รสชาติที่ได้เนี่ยจะไม่เผ็ดจัดนะคะ แกงเทโพจะไม่เผ็ดจัด เผ็ดอ่อนๆ แต่มีความเปรี้ยวเจือนิดๆนะ แล้วก็หวานหน่อยๆ จะได้กรุบกรอบของตัวผักบุ้งด้วย ที่สำคัญที่สุดขาดไม่ได้ จะต้องมีความหอมของมะกรูด อันนี้คือหัวใจของแกงเทโพเลยนะ อร่อย